ขนมันจะนุ่ม
ครับ
ตามจริงจะต้องเอาหวีมาหวีให้โยมเขาส่งมาให้อยู่แต่ไม่ได้เอามา
ครับ
เกา คัน อ้วน
อืม
ถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเรียกจะไม่ลงนะถ้าไม่มีอาหารที่เขาโปรดแต่ทุกวันเนี้ยนะชอบมาให้ให้เราเกาให้อะไรเงี้ย เหมือนกับเขาแก่แล้วว่า เขามีอายุอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ฟันเหลือแค่ซี่เดียวเอง แต่ก็แต่อารมณ์เขาบางทีก็อารมณ์ดี
ครับ
อันนี้
แต่บางทีก็เห็นในในคลิป
ใช่บางที
บางทีก็ก็มีอารมณ์นั่นนี่นั่น
ยิ้ม ใช่
เห็นเห็นยังไม่กวาดกันหลวงนะ
ใช่
แต่จะเอาไม่มา
มาเชิญ
เออ
มือตีนที่เหมือนคนเลยน่ะมันจะ
เนาะ
จับมันจะเหมือนคนเลยคันคัน
เกิดเกิดแค่หน้าก็จะนั่นแล้วล่ะ
โอ้ย เอาคันคันคันโอ้ย
เนาะหลวง
นอนท่าไหนเนี่ย นอนท่าอะไรเนี่ย นี่นมใครเว้ยนี่นมจ๋อ นมจ๋อ นอนสบายเลย นอนสบายหรอก
แล้วเดี๋ยวรบกวนรบกวนพระอาจารย์
อ่ะครับ อ่ะโยมก็
เนาะ
จ้ะได้แต่มาไปก่อน
เดี๋ยวหลังมาใหม่
ไม่เป็นไรโยมก็จะนั่งเล่นกับมันก็ได้นะเนี่ย
บอกแล้ว
จะนั่งเล่นกับเขาก็ได้
อารมณ์ดี
แล้วก็ประมาณนี้แหละ
ครับผม จะชอบจับน้อง น้องหรือพี่ก็ไม่รู้ อายุน่าจะนั่นนะ
จ้า จ้า
เออ
อืม
อะไรก็กินอยู่ดีจะนอนก็นอน
เออนอนจะจะอ้อนไงอ้อนให้เกาไงอ้อนให้เกาเหรอจ๋าครับ อืม
อืม
ผมคิดถึงไหม
อืม
เราอยากจะมาเกามันอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยปวดขา
เอ้ยกะหล่ำ
วันนี้น่าจะตอนเย็นผมว่าผมต้องไปรับพระ วิทยากรอีกพระ ก็ส่ง ส่งอาจารย์ไปผมน่าจะไปน่าจะได้ขับรถซื้อที่ดิน คนเยอะครับขึ้นไปไม่ ไม่ทัน ไม่มีที่จอดรถจอดนานไม่ได้เลย เบื่อ กินทุกอย่างครับนี่ ใส่อีกแล้ว
จ๋อ จ๋อ นี่เอากล้วยเหรอ
กินไม่เปิดที่นั้นชอบหรือเปล่าวะ ถามเพื่อนไม่มีนะอยู่นั่นน่ะไม่ได้รู้
มี เมื่อกี้จะเอามาอยู่อาจารย์ให้เอามาบอกว่าอย่าเพิ่งไม่เอามา
เอาไปกินตอนกลางวันก็ได้มั้ง ทีนี้ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ สบายผมกลับไปกลับมาแล้วผมมาถ่ายหนึ่งรอบ นั่งไว้เลย น่าจะ ไปงานตรุษจีนเข้ามามันก็ไม่รู้นี่ มันได้อั่งเปามาฝากไหมเนี่ย
อืม
ฮะ เออ ถูกจังผมไปซื้อในงานน่ะถุงถุงหนึ่งถุงละร้อยอะโลหนึ่งเนี่ย ซื้อมาวันนั้นน่ะ อันนี้ก็ถุงถุงละร้อยยี่สิบเนี่ย โลละร้อยยี่สิบผมซื้อมาเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยฮะ
มะยงชิด
มะยงชิดเหรอหรืออะไร เห็นแปลกๆดี
มะยงชิดแต่ถ้ามะปรางมันจะลูกเล็กกว่านี้
เห็นแปลกๆดีซื้อมาจะกินไหมก็ไม่รู้ ซื้อมารอสองวันแล้วเนี่ย น่าจะใช่มั้งครับ เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่เคยซื้อเนาะ
มะยงชิด
เราก็ไม่เคยกินด้วยดิเรื่องของเรื่องแต่ซื้อมาผมยังไม่ไม่กินสักลูกเลยเนี่ยเอามาให้มันกินหมดเลย เออเปื่อนหมด ป่วยไหม กัดกินทีละครึ่งลูกมันก็เปลืองโอ้โหของแพงด้วยทีเนี้ยให้ทั้งถุงเลยทีเนี้ย
กัดเดี๋ยวอย่างนี้ก็เปลืองเดี๋ยว
เรียบร้อย
มีเยอะก็อย่างเงี้ยกินกัดทีทิ้งทีทิ้งอยู่เนี่ย